สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้มาพบกันอีก EP หนึ่งน่าจะเป็น EP ที่ 31 แล้วล่ะค่ะ โอ้วันนี้ก็ต่อเนื่องเนาะจริงๆก็คือยังคงอยู่กับคุณหมอต่อนะคะ คุณหมอวุฒิโชติประสาททองนะคะ พักหลังไม่ต้องแนะนำแล้วค่ะ คุณหมออยู่ประจำกับพวกเราเนาะ เพราะว่าคุณหมอก็จะเป็นนักค้นคว้า จริงๆแล้วมีโปรเจกต์ที่เราจะทำอะไรกันต่อเรื่องของ ด้วยความที่คุณหมอเป็นนักค้นคว้าเนี่ยแหละค่ะ คุณหมอก็เลยมีอะไรอยากจะมาแบ่งปัน แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เรื่องของกับการที่เราได้เข้าใจตัวเอง หรือว่าเข้าใจเรื่องของการภาวนาหรือว่าอะไรอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามแต่ว่าสุดท้ายคือ ได้เรื่องของการตระหนักรู้อะค่ะ มองว่าเรื่องนี้สำคัญนะคะ คุณหมอค่ะ วันนี้คุณหมอจะ
ยินดีที่มาเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ วันนี้คุณหมอจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เห็นบอกว่าเหมือนเมื่อเช้าเพิ่งจะแบบ ปิ๊งแวบกับสภาวะเรื่องเนี้ยเข้าใจอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง Empathy กับ Sympathy เนาะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ แล้วก็เผื่อมี
มีคนสงสัยเยอะมากเลยค่ะ Empathy กับ Sympathy เนี่ยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะ
ที่
เวลาที่เราเป็นโค้ชหรือว่ามีการฟังนะ
เรื่องโค้ช
ช่วงหลังจะสังเกตว่ามีคนมาสนใจเรื่องของการฟัง ฟังยังไง ฟังเชิงลึก ฟังยังไงให้เป็น empathic listening เนาะ ฟังยังไงให้เกิดความเข้าอกเข้าใจ เอ๊ะ แล้วยังไงกับมันต่างยังไงกับคำว่า sympathy ค่ะ ค่ะ คุณหมอเชิญเลยค่ะ
ดี ไปค้น ก็ผมก็คุยกับพี่เบนอยู่เรื่อยๆเนาะพี่เบนก็อยากจะให้ผมมาคุยเรื่องนี้เหมือนกันแบ่งปัน ผมก็เลยไปค้นๆมาแล้วเมื่อเช้าไงมันมีอะไรบางอย่างกับ คำบางคำเนี่ยที่ผมไปค้นๆไป research มา แล้วก็เลยมาเชื่อมโยง ผมออกตัวนิดนึงนะผมอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองนะผมเป็นคนที่สนใจเรื่องสมองแล้วการทำงานของสมอง แล้วก็บังเอิญที่เป็นหมอมันก็ได้เปรียบชาวบ้านนิดนึงเรื่องจะรู้ศัพท์แสง ทางด้าน MD การแพทย์พอประมาณหนึ่งเราก็เลย เข้าใจง่ายๆขึ้นแล้วก็ อาจจะเข้าใจได้ลึกขึ้นแล้วก็เอามาช่วยแชร์ ก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ผมก็จะดีใจมากเนาะ ก็ ทีนี้มันต่างกันยังไง sympathy ถ้าจะให้แปลไทยก็คือ
ความสงสาร
มันเหมือนกับเป็นการสงสารอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นอกเห็นใจ
ค่ะ เห็นอกเห็นใจ
เนาะนี่ป่ะ
ค่ะ
ประมาณ
เหมือนเมื่อเช้าคุณหมอจะบอกว่า sympathy ก็คือเหมือนกับความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเนาะ
ถ้าเห็นอกเห็นใจ ใช่เนาะประมาณนั้นแต่ถ้า
ค่ะ
empathy นี่คือเข้าอกเข้าใจ เราเข้าใจเขาแต่เราไม่ได้เป็นไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วที่เข้าใจ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
มันก็ คำไทยก็เลยประมาณนั้นเนาะที่จะเอามาแยกมันออกมาก่อน
ค่ะ จริงๆตัวนี้คือลองดูค่ะ
แล้วก็พอดีผม
ถ้าเราชั่งน้ำหนักคำว่าเห็นอกเห็นใจเนาะ กับคำว่าเข้าใจอะค่ะ มันระดับของน้ำหนักไม่เท่ากันเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เห็นอกเห็นใจเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับจริงๆ ถ้าเจอตัวเองค่ะ จะรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันเหมือนกับเราอยู่ในสภาวะที่สูงกว่า แล้วเราเห็นอกเห็นใจเขา คือรู้สึกว่าเขาอยู่ในสภาวะที่แย่กว่า เราอยากจะ อยากจะช่วยเขาอยากจะอะไรพวกนี้เนาะค่ะอันเนี้ยลักษณะ ถ้าในความเข้าใจที่ตีตัวเองตีความคำนี้เนาะค่ะ แต่ถ้าเข้าใจเนี่ยมันเหมือนกับสภาวะที่รู้สึกว่ามันเป็นความ เท่าเทียม คือเราแค่เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็น ค่ะ รับรู้เขาตามความเป็นจริง
อืม
ค่ะอ่า
ก็เหมือนที่เขาชอบเปรียบเทียบนะ put your feet in someone's shoes อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
มีบทความหนึ่งที่เขาเขียนซึ่งผมชอบนะเขาเขียนว่า I can feel your pain นะครับคือ empathy
อืม อืมค่ะ
ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเธอได้นะแต่ว่าฉัน
บทของคุณ อืม
อาจจะไม่ได้เจ็บปวดไปด้วยแต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนนะ
อืมอืม
แต่ฉันไม่ได้จมไปกับเธอ
อืม
คราวเนี้ย
มันเป็นชอบคนนี้ค่ะ
ในแง่
คือ sympathy มันเป็นความรู้สึกของการจมไปกับเขา
จมไปกับเขา
คือสมมุติว่าเขาเศร้าเราก็จะเศร้าตามเขา แต่ว่าถ้า empathy คือเรารับรู้ได้ว่าเขาเศร้า แต่จิตเราเองเราจะไม่จำเป็นต้องเศร้าตาม
ใช่ใช่
ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะในเรื่องของการโค้ชเนาะคุณหมอเราก็จะรับรู้เขาว่า มองนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมถึงแบบมารู้สึกมี passion กับการโค้ชเพราะว่ารู้สึกว่าการโค้ชการภาวนามันเหมือนกันในแง่ที่ว่าเราต้องดำรงของสภาพของความภาวะของความเป็นกลางค่ะหรือที่เรียกว่าอุเบกขาเนาะ คือเรารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นโดยใจที่
อืม
ไม่ได้จมลงแล้วก็ไม่ได้ลอยขึ้นเนาะค่ะ มันเราก็จะไม่ได้ดิ่งไปกับเขาแต่เรารับรู้ตรงนี้เพราะว่าสภาวะที่เราเป็นกลางตัวนี้มันจะทำให้เรารับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ตามความเป็นจริงค่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอต่อเลยค่ะ
นั้นในมุมมองของผมนะที่ผมไปค้นคว้ามาผมเห็น มันเป็นการรับรู้อะครับแล้วมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกับสมองนั้นผมก็จะคุยในแง่นี้
อืม อ่า
มันเป็นการที่เราไปเห็นคน แล้วมีความรู้สึกอะไรขึ้นมาเนี่ยครับเรารับรู้แล้วเราจะเป็นไปแบบนั้นเพราะในสมองเรามันมีธรรมชาติอยู่อันนึงเขาเรียกว่าเป็น mirror neuron นะครับ
อ่า
mirror neuron
เรียกว่าเซลล์สมองกระจก
ใช่
อ่าอันนี้ยกให้นึกให้อย่างนี้ค่ะยกตัวอย่างให้ผู้ชมฟังเนาะเวลาที่เราดูหนังเศร้า ที่คนร้องไห้เห็นคนร้องไห้เราก็จะแบบน้ำตาไหลตาม
อืม อืม อยากจะร้องไห้เหมือนกัน
หรือ หรือบางทีเราเห็นเพื่อนหาว
พอหัวเราะกัน
เพื่อนหาวค่ะเราก็จะหาวตาม
หาวก็จะหาวตาม ใช่
เออค่ะหรือหัวเราะอย่างที่คุณหมอบอก
เห็น ดูหนังตลกแล้วก็ไม่รู้ตลกยังไงแต่เราก็พอเขาหัวเราะเราก็หัวเราะตาม
อ่า
หรืออย่างในชัดๆเลยเวลาการแสดงครับในเวทีต่างๆเวลาเขาแสดงตลกคนรอบๆหัวเราะบางทีเรายังไม่รู้หรอกว่า
ค่ะอ่า
หัวเราะเรื่องอะไรแต่เราก็หัวเราะตามเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะบางทีเราก็
อันนี้คือ mirror neuron
หัวเราะขำที่เขาหัวเราะอะค่ะ
ใช่ไม่ได้ขำคอนเทนต์ตรงนั้นแต่ขำเพราะว่าไอ้รอบๆเรามันขำไปด้วยเราก็ขำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอ่าอ่า
อันนั้นคือ mirror neuron มันทำงาน
อันนี้เป็นระบบอัตโนมัติเหมือนกันใช่ไหมคะ mirror neuron อืม
ใช่ ครับ มันก็จะรับรู้ไปแล้วครับมันทำงานโดยอัตโนมัติมัน
อืม ค่ะ
perception
ค่ะ
ผมชอบคำนี้งั้น
อืมมันคือการรับรู้
ไอการที่เรา รับรู้อารมณ์คือมี perception คราวนี้ผมมองในมุมผมนะที่เห็นเรื่องการทำงานของสมองครับมันจะมีทางแยกสองทาง
อืม อืม
นั้น คืออัตโนมัติอะ mirror neuron มันทำงานแล้วครับ มันก็จะ percept เข้ามาแล้ว มันก็จะไป track หนึ่งถ้าเราไม่มี awareness
อืม
มันก็จะลงร่องของ sympathy
ค่ะ ก็คือ เวลาที่เรารับรู้เรื่องพวกนี้เนาะ mirror neuron รับเข้ามาปั๊บ คุณหมอมองว่าถ้าเราไม่มีสติ ค่ะมันจะตกร่องของ
awareness
sympathy ค่ะคือการเห็นอกเห็นใจหรือว่าการรู้สึกร่วม
ใช่
ค่ะ
มันจะซิงค์เลยครับ
อ่าสิงค่ะ
แต่ถ้าเรามี awareness อยู่
อืม
มันก็จะไปเป็น แค่รับรู้
แค่รับรู้คือแค่ perception แค่รับรู้ค่ะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอา
ครับผมก็เลยเห็นว่าในมุมหนึ่ง
อู้งั้น สำคัญมากเลยนะคือเหมือนสติเป็นตัวแบบนายทวารเนาะ คอยควบคุมที่คุณหมอครั้งที่แล้วคุณหมอพูดถึงเรื่องรีเลย์เนาะค่ะ
ใช่ใช่
เหมือนเป็นตัวส่งเลยค่ะถ้าสติอยู่ก็จะส่งไปทางด้านนี้เนาะ
ลามัส ใช่ครับ อืม
อืมค่ะถ้าไม่มีสติก็ของก็หลุดไปทางด้านนู้นเนาะนึกถึงสายพานค่ะเป็นนึกถึงสายพานการผลิต
ครับ
หยิบไม่ทันปุ๊บมันก็เลยไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยพี่เป็น
ค่ะ
คราวนี้ผมก็เลยเห็นทั้งสองมุมนะถ้าในเรื่องการโค้ชก็เอาไปใช้แบบนี้ได้
อืม
ในแง่ของการฝึกปฏิบัติเนาะปฏิบัติธรรมมันก็มาล่องนี้เหมือนกันเลยครับ
อืม
เหมือนกันการจะไปรู้อารมณ์แล้วจะไปจมกับอารมณ์ หรือว่ารู้อารมณ์แล้วจะทรงสภาวะแค่การรับรู้
อืม
มันก็ต้องมีตัวรู้อยู่ไงครับ
อืมอืม
อันนี้ไอการที่จะมาตัดตอนหรือมาแยกแยะตรงนี้ครับ
อืม
มันก็คือเป็นการทำงานของ PFC อะครับซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของ executive function
อืม
ซึ่งมันเป็นซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ PFC มันเป็นเนื้อเหมือนเป็นฮาร์ดแวร์ แต่วงจรของมันนะมันทำงาน ก็คือ EF Executive Function
อืม ก็เรียกว่าโอเคคำว่า PFC ที่เราได้ยิน prefrontal cortex เนอะ
Cortex
คือเนื้อของสมองคุณหมอบอกว่าเปรียบเหมือนฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เนาะเหมือนเครื่อง
ครับ ครับ
แต่มันจะทำงานได้มันต้องมี executive function หรือว่าหน้าที่ในการบริหารจัดการเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้สมองทำงานเรียกว่า
EF
EF ค่ะอืม
EF มันก็จะมีอยู่3ส่วน ก็คือ
ค่ะ
Self Inhibition and Control
แปลว่าอะไรคะคุณหมอ
Self Inhibition and Control ก็คือการควบคุมตัวเอง
อืม
การหยุดและการควบคุมตัวเอง
อืมค่ะ
มัน Self Regulation นะครับ อันที่สองก็เป็น Working Memory
อืมการความจำ
อาจารย์วรพัฒน์ ใช้คำว่าตัวเอะใจแล้วหยุด เอ๊ะ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ Working Memory คือช่วงที่เรา
อ่า
pause นิดนึงอะครับ
อ่า
แล้วเราจะใช้ความทรงจำจากประสบการณ์เก่าหรือ การเปรียบเทียบอะครับ ช่วงจังหวะช็อตนิดเดียวนะสั้นๆนิดนึงนี่แหละ
อืม
Working memory ที่เรา pause อะช่วง pause อะ เช่นเราเห็นปุ๊บเอ๊ะ ทำยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้ช่วง pause นี่แหละครับคือ working memory ทำงาน
อืม
อันที่สามก็คือ cognitive flexibility ซึ่งมันจะไปด้วยกัน3อันหมดเลยครับ มันต้องเบรกก่อนไง
Cognitive flexibility จะเป็นอะไรคะ
เบรกแล้วก็ pause นิดนึง
อืม
แล้วก็ถึงเลือก option Cognitive flexibility คือเลือก option ที่จะไปต่อ
อ่าโอเค
มี 3ตัวนี้เป็นเรื่องของ EF เลยครับ
อ่าโอเคEF ก็คือมี3ขั้นเนาะอันแรกก็คือคุณหมอบอกคืออะไรนะคะจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ ทุกง่ายๆคือ self control นะครับ self inhibition and control
Control ก็คือหยุด
self control
หยุดหยุดเสร็จแล้วก็คือเหมือนกับมันก็จะมีช่องว่างในเรื่อง ของการไปเปรียบเทียบกับ
pause working memory
ตัวนี้ถ้าในทางพุทธก็คือเหมือนกับสัญญาเก่าเนาะ กลับไปดึงสัญญาเก่ากลับมาทำงานก่อนก็คืออันแรกเป็นรับรู้ถ้าฟังจากคุณหมอเนาะคือมันเหมือนกับผัสสะค่ะแล้วก็คือเกิดวิญญาณที่รับรู้ค่ะคือการรับรู้ทางผัสสะเนาะเสร็จแล้วอย่างที่ว่าค่ะมันก็จะมีเรื่องของตัวสัญญาคือที่คุณหมอบอกว่า working memory เนาะคือความจำได้หมายรู้มันจะกลับไปทบทวนสิ่งที่เราเคยรู้ค่ะแล้วตีความเสร็จแล้วก็คือเป็นอันที่สามที่คุณหมอเรียกว่า cognitive
Flexibility
flexibility เนาะก็คืออันเนี้ยมันก็คือจะเป็นปฏิกิริยาที่เราจะ
จะเลือกที่จะตก
เลือกหรือ ตอบโต้กลับไปอือฮึ
ใช่
ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของในทางพุทธอาจจะเป็นเรื่องของการปรุงแต่งนะคะคือสังขารเนาะค่ะคือคิดแล้วว่าโอเคตัดสินใจ
ครับ
พวกนี้
แล้ว ถ้า มันมีวงจรของ3อย่างนี้แสดงว่า PFC มันต้องทำงานเนาะ
ค่ะ
งั้น
โอ้งั้นครบอยู่มูขันธ์ห้านี่
ผมเลยเห็นอย่างหนึ่งคือ
ขันธ์ห้านี่ได้ครบไปแล้วค่ะเจอเลยค่ะครบห้าแล้ว
ถ้า ทีนี้ถ้าเรา perception เข้ามาแล้วมันไปทาง sympathy เนี่ยมันก็ชัดเลยเพราะว่า PFC ไม่ได้ทำงานไงพี่เบน
อืม
พอมันลงปุ๊บแล้วมันลงไปร่อง limbic ทำงานอย่างเดียวเลย
อืม ลิมบิกนี่ก็คือสมองส่วนกลาง
ใช่ปะ ส่วนอารมณ์เนาะ
ส่วนอารมณ์เนาะค่ะ
emotional brain ก็คือเป็นไปตามอำเภอใจเหมือนที่อาจารย์วรพัฒน์สอนเลยครับ
emotional brain มันก็เลยถึงได้รู้สึกเป็นอารมณ์ร่วมเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่เรา
เป็นไปตามอำเภอใจเลย
มีแล้วนิวรอนรับไปแล้วแล้วก็คือไม่มีสติปุ๊บมันก็ออกไปเรื่องอารมณ์เลยเนาะอินกับเขาไปด้วย
ใช่ แล้วก็ออกเลย ออกไปตามอารมณ์
ค่ะอืม
ไปตามอำเภอใจเลยครับ
อ่าอำเภอใจ
ไปตามอำเภอใจ
อำเภอนี้อยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้แหละ
<laughs> อำเภอนี้อยู่ที่ไหนในประเทศไทยคะ
ไปตามอำเภอใจเลยครับ
เออเราไปตามอำเภอใจค่ะโอเค
เป็นอำเภอใจ
ค่ะ
เพราะว่ามันอย่างที่บอกนะมันไม่ได้มีวงจรใน3ตัวนี้ไปควบคุมกำกับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นซิมพัที
ค่ะ อันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นก็คือ EF ก็คือเท่ากับสติ
ใช่
อืมค่ะ
ใช่ครับ
อ่าฮะค่ะโอ้
แต่จริงๆถ้าเป็นในแง่ของธรรมะอาจจะลึกกว่านั้นแต่ว่าเอาง่ายๆคร่าวๆครับประมาณนั้น
อืม
ก็เข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ อ่า
มันถามว่าฝึกสติมันก็ไปฝึก EF ก่อนเลย
อืม
คราวนี้ถ้าเรามาอีก channel หนึ่งเนาะเรารับรู้ percept ปุ๊บแล้วไอ้3ตัวนี้มันทำงานนะ
อืม
EF มันทำงาน
อืม
มันก็จะลงร่องของ empathy อะครับ
อืมค่ะ
พี่เป็นพอนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เรารับรู้อารมณ์นะแต่ว่าไอ้3ตัวนี้ทำงานไง inhibit ก่อนนะ
หยุดก่อน
เบรกก็เบรกก่อนเฮ้ย
อืม
อารมณ์นี้มันเป็นยังไงเนาะ
อืม
ฉันรับรู้มาแล้วเฮ้ยมันอารมณ์นี้มันแบบไหนนะอ๋ออารมณ์นี้คือแบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ working memory ทำงานแล้วอะไรเงี้ยไอ้ฉันจะตอบโต้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมค่ะอันเนี้ย ฟังคุณหมอพอพูดรอบสองเนี่ยมันก็ถึงได้ไปเชื่อมโยงกับเมื่อที่พูดถึงเรื่องคำว่าขันธ์ห้าเนาะว่าอย่างที่บอกคือเวลารูปมันกระทบเนาะอันนี้ก็คือรูปกระทบปุ๊บเราเกิดวิญญาณคือรูปเราไปกระทบเนาะผัสสะเกิดผัสสะขึ้นมาแล้วก็คือมีวิญญาณคือรับรู้เสร็จเมื่อกี้ที่บอกค่ะ
อืม
สติตัวนี้เข้ามาทำงานที่คุณหมอบอกมันคือเรื่องของการที่มาหยุดเนาะทำให้เราแบบ
ครับ
คือเกิดภาวะของการที่เอ๊ะ คือได้หยุดเนาะหยุด แล้วก็อันนี้คือมองภาวะตัวนี้คือสภาวะที่แบบมีสติค่ะ แล้วก็คือพอสติเสร็จแล้วก็คือมันก็กลับไป ทบทวนกับไอ้เรื่องของการตีความเนาะกับสิ่งที่ภาษาและแปลความหมายว่า สิ่งที่เรากระทบนั้นมันคืออะไรค่ะ แล้วก็สุดท้ายมันก็ ทำให้เราสามารถเลือกตัดสินใจได้ว่าเป็นอะไรมันก็เลยครบเลยค่ะห้าขันธ์เนาะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอธิบายโดยทางสมองเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น
ประมาณ
ที่คุณหมอบอกก็คือถ้าสมมติเรามีสติตัวนี้ค่ะเราจะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ตามที่มันเป็นจริง
มี awareness มี awareness ในมุมหนึ่ง
แล้วเป็นสมองส่วนนี้ทำงาน
ไปฟังอาจารย์วรพัฒน์สอนด้วยอาจารย์เรื่องโค้ชอาจารย์ก็จะบอกว่า
ส่วนหน้า
coaching มันก็คือการที่ maintain feel of awareness ให้เกิดขึ้น
present อ่า
feel of awareness ให้เกิดขึ้นมันโค้ชต้องมีก่อนเนาะ
อืม อืมอืม ค่ะค่ะอันนี้เป็น competency ของโค้ชเลยค่ะโค้ชต้องอยู่กับปัจจุบันคือมีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะ
เนาะ เนาะ presensing แล้วก็ create feel of awareness ให้ได้ด้วย
ค่ะ
นั้นตัวเราก็คือเนี่ยถึงบอกต้องโอ้ยเนี่ยผมขนลุกเลยผมปิ๊งเลยเนี่ยเราก็ต้องมี awareness ตลอดเนี่ยเราก็ต้องรับรู้อารมณ์ในเชิงที่เราแค่รู้ว่าเราเป็นตัวรู้นั้นโค้ชทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวรู้อารมณ์แต่ไม่ใช่ไปเก็บอารมณ์มาแล้วเอาเข้ามาใส่อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือไม่รู้จะอธิบายไงให้มันง่ายกว่านี้แต่พอผมเห็นแล้วผมเข้าใจ
ค่ะ วันนี้ ค่ะ วันนี้ก็เพิ่งได้แบ่งปันกับโค้ชท่านหนึ่งอะค่ะบอกว่าแบบทำกระบวนการโค้ชเนอะแล้วก็คืออย่างที่ว่าคือ
อืม
เหมือนกับพอได้ทำเรื่องของกระบวนการโค้ชที่ เขาได้สังเกตเห็นเรื่องของการที่เราจะแยกความคิดของตัวเองที่ทำยังไงให้เราไม่มีความคิดในเรื่องของการจะชี้นำหรือการตัดสินหรือคือความเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้อื่น เขาบอกว่าเขาเห็นความเข้าใจในเรื่องของ unconditional positive regard คือการยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขกับว่า
อืม อืม
ให้เชื่อมั่นกับ คนตรงหน้าค่ะว่าเขาจะสามารถจัดการกับเรื่องราวต่างๆของเขาด้วยตัวเขาเองได้เขาบอกว่าจากประสบการณ์ตรงนี้ค่ะมันเปิดโลกเลยว่าเฮ้ยแบบเขาเหมือนเขาได้หลุดเข้าไปรับรู้คือออกจากกรอบความคิดเดิมของตัวเองที่มีชุดของ mindset อะค่ะเข้าไป มีรับรู้ความรู้สึกของคนตรงหน้า แล้วก็คือมองโลกในมิติของคนตรงหน้านะคะ
ครับ
อันเนี้ยคือภาวะของการที่แบบ
ครับ สาธุ
อ่าค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ค่ะ ตามที่คุณหมออธิบายมาเลยมันคือความรู้สึกว่าเออเราได้เข้าใจเขาจริงๆและตรงเนี้ยค่ะมันเอื้อให้เกิดความรู้สึกที่คู่สนทนาเองอ่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือการเป็นพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่า ได้รับการเข้าใจอย่างแท้จริงและยอมรับ
แล้ว
อืม
ผมเลยเข้าใจเหมือนกันนะพอดีไปค้นๆเรื่อง empathy เลยเข้าใจมาว่าอ๋อมันก็เกี่ยวเนื่องกับ compassion ด้วยพี่เบน
อืมยังไงคะคุณหมอ
compassion จริงๆแล้วมันต้อง empathy ก่อนนะครับ
อืม
มันต้องไปเข้าอกเข้าใจเขาก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะเป็น compassion ที่มันดีๆจริงๆนะครับ
ถ้างั้นคุณหมอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมพอเป็น
มีความเกี่ยวเนื่องกันด้วย
compassion อย่าง compassion ในที่นี้เราจะแปลว่าเป็นความ
ความเมตตา
เมตตาเนาะค่ะคือพอเข้าใจปุ๊บความเมตตาจะมาเอง
ความเมตตา อืม
ค่ะ
งั้นผมยกตัวอย่างเรื่องที่ผมเรียนโค้ชเนาะซึ่งผมชอบมากประทับใจมากในเรื่องเนี้ย ที่เป็นนิทานเล่าตอนเรียนที่เป็นน่าจะได้เรียนมั้งที่บอกว่ามีผีเสื้อ มีผีเสื้อแล้วก็มีเด็กน้อย
อ่าฮะ
สงสารผีเสื้อเหลือเกิน แล้วก็เลยไปช่วยมันดึงมันออกมาจาก
ดิ้นออกจาก ดิ้นออกจากดักแด้
ดักแด้
อืม
แล้ว โหมันกลายเป็นเรื่องเศร้าแล้วผีเสื้อตัวนั้นมันก็เลยบินไม่ได้อีกเลย
อืมค่ะ
แบบเนี้ยครับ
อืม
เห็น
เนาะ เพราะมันเป็นอะไรที่เขา
อันนั้นคือซิมผมว่ามันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะมันคือ sympathy เลยครับ
อ่า
เราเอาไปเปิดเราสงสารเพราะว่าเราเอาอารมณ์ไปจมอุ๊ยมันทรมานจังเลยนะแล้วเราก็ตัดสินเราก็ไปช่วยมันดึง
เราเอาตัวเราไปตัดสินเองเนาะไปสรุปเองว่าเขาทรมาน
ใช่ เราไม่เข้าใจธรรมชาติ
อืม
แล้วพอเราไปช่วยผีเสื้อให้มันออกมากลายเป็นว่าปีกมันไม่โดนรีดออกมาแล้วมันก็เลยหงิกหงิกแล้วมันก็เลยกลายเป็นผีเสื้ออะไรก็ไม่รู้
อืม เป็นผีเสื้อพิการ
ชีวิตมันก็เลยบินไม่ได้อีกเลยพิการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะเนาะ
ซึ่งมันไม่ได้เอมพัตตี
ค่ะตรงนี้โอ้แบบพอฟังคุณหมออย่างนี้แล้วเห็นความเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของนี่เลยค่ะบางครั้งคือเขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันเนาะ อันนี้ขออนุญาตนะไม่ได้คิดว่าจะตำหนิคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะเพียงแต่ว่าณตอนนี้คือรับรู้แบบเดียวกันเนี่ยค่ะว่าแบบเหมือนกับบางครั้งความรักความห่วงใยของเราแล้วก็ความที่เรารู้สึกว่าเออเขายังแบบยังไม่ได้เชื่อมั่นเนาะค่ะคือบางครั้งเราก็คือก็จะต้องบอกว่าพ่อแม่ก็อาจจะเห็นลูกเด็กเสมออะค่ะ อย่างของตัวเองก็จะรับรู้นะเราอายุขนาดนี้แล้วนะพ่อแม่ก็ยังเห็นเราเราก็ยังเป็นเด็กในสายตาของพ่อแม่เสมออย่างเงี้ยค่ะดังนั้นบางทีเรื่องของความห่วงใยของเขาตัวนี้บางครั้งมันทำให้เราไม่ได้เติบโตในแบบของเราเนาะ เหมือนผีเสื้อตัวนั้นที่อยู่ในดักแด้ถ้าเขา บางครั้งชีวิตมันต้อง struggle นะคือต้องต่อสู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเนาะ
อืม ผมว่ามนุษย์มีผมว่าผมเปรียบเทียบเหมือนตอนเราคลอดนะครับพี่เบน
อืม
แล้วผมสงสัยในแง่หนึ่งเหมือนกันนะพี่เบนไอตอนเราคลอดซึ่งมนุษย์สมัยนี้เขาผ่าคลอดกันเยอะ
อืม
แล้วผม แต่อันแน่ๆที่ผมรู้มานะเรื่องของไมโครไบโอตาครับเรื่องของ แบคทีเรียครับเราจำเป็นต้องผ่านการคลอดมาจากทางช่องคลอดของแม่เพื่อ contaminate
อืม เพื่อให้มี
เพื่อปนเปื้อนแบคทีเรียนะครับ
อืมจะมีภูมิคุ้มกันขึ้น
จากในช่องคลอดของแม่ ใช่แล้วมันจะไปกระตุ้น
อืม
ในช่องท้องเราครับแต่เด็กสมัยนี้ ไม่ได้คลอดทางช่องคลอดผ่าคลอดแล้วก็
ผ่าคลอด อืม
sterile หมดเลยไอ้เชื้อที่มันต้อง
ตายหมด
อะไรครับเป็น transplant เพื่อเข้าไปในตัวเราไม่มีเลย
อืม
เด็กสมัยนี้ถึงเป็นภูมิแพ้กันเยอะอะไรในมุมหนึ่งนะ
โอ้
อีกมุมหนึ่งก็คือผมว่าสมองนะครับที่มันผ่านการรีดช่องคลอดออกมา
อืม
มันคือการกระตุ้นอะไรบางอย่าง
อืม
มันเหมือนเป็นสัญญาณมันเหมือนกับปีกครับที่มันต้องผ่านในตัวดักแด้ต้องรีดออกมา
รีด อืม
ผมว่ามันคล้ายๆกันธรรมชาติต้องสร้างกลไกอะไรบางอย่างเพื่อช่วยแต่ว่าจะไม่เข้าใจ100%แต่ว่าผมเดาว่ามันต้องมีกลไกเกี่ยวกับสมองเพราะว่าหัวเด็กมันจะรูปทรงมันจะไม่กลมนะครับตอนที่คลอดออกมาหัวจะเป็นรูปรีๆแล้วกะโหลกมันจะเหลื่อมๆกันแล้วสมองมันก็จะยืดหยุ่นมันก็จะกลายเป็นรูปรีๆแล้วก็
อืม อืม
ลอดออกมาอย่างเงี้ยครับมันต้องมีกระบวนการอะไรบางอย่างเราตัดกระบวนการในธรรมชาติมันถึงผิดธรรมชาติแล้วธรรมชาติก็จะลงโทษอย่างแสนสาหัสไอ้คำพูดเนี่ยอาจารย์วรพัฒน์สอนผมมาแล้วผมก็เอามาเปรียบเทียบกับเรื่อง
อืม
ต่างๆในชีวิตผมที่ผมเห็นเนาะผมก็เห็นนะครับว่ากระบวนการใช้ชีวิตของเรา ผมเองก็มีนะบางอย่างหรือคนอื่นผมก็เห็นเหมือนกันว่าเฮ้ยบางอย่างดูมันไม่ธรรมชาติเนาะ มันก็โดนธรรมชาติลงโทษนะครับถ้าไม่ทำแบบนั้น
อืม อืมค่ะ
ก็เป็นธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ากฎธรรมชาตินะต้องเคารพยิ่งใหญ่มาก
ก็น่าสนใจเนาะจริงๆ โอ้คุณหมอถ้ามีแบบใครเขาจะมีวิจัยไว้ไหมว่าการคลอดโดยธรรมชาติอะค่ะ ถ้ามีการเก็บข้อมูลยาวๆก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะว่า
อืม
เด็กที่คลอดโดยธรรมชาติกับเด็กที่คลอดโดยการผ่านะคะจริงๆแล้วคือมันมีอะไรที่แตกต่างกันได้บ้างเนาะ
อืม มีไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่อง microbiota เรื่อง
ถ้ามีงานวิจัยแบบนี้น่าสนใจมากเลย
gut เรื่องแบคทีเรียในลำไส้ต่างกันแน่ครับ
อืมค่ะแต่อย่างที่คุณหมอพูดเนี่ยเรื่องของสมอง
อันเนี้ยชัดชัดเลย แต่ส่วนเรื่อง process ของการ squeeze brain เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมเดานะผมเชื่อมั่นว่ามันต้องมีอะไรอย่างที่มันตัว
อา ค่ะ
trigger พี่เป็น
ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่ายังผมยังไม่เจอถ้าเจอแล้ววันหลังผมจะมาแชร์
มอง มองอาจจะเป็นเรื่องของอย่างที่ว่าค่ะมันอาจจะมีเรื่องของแบบสายใยเชื่อมโยงของความผูกพันเนาะอันนี้ถ้าให้แบบ sensing ของตัวเองนะคะก็มองว่า เวลาที่แบบแม่ต้องออกแรงเบ่งคลอดมากๆเข้าเนี่ยค่ะน่าจะมีแบบแล้วก็เวลาที่ลูกต้องผ่านช่องคลอดเนาะที่แบบมันเป็นที่แคบๆอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้อย่างที่คุณหมอบอกนะสภาวะของการรีดอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับเหมือน
มันอาจจะแบบ
trigger อะกระตุ้นเหมือนกดปุ่มอะครับเพื่อสตาร์ทอะไรบางอย่างพี่เบน
อืมอืม อืม
แล้วเราไม่ได้กดปุ่มสตาร์ทนะครับเด็กที่สมัยใหม่มันถึงมีปัญหาอะไรบางอย่างเนาะผมว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ผมเดาๆเอา
ค่ะเราก็ไม่รู้นะอันนี้คือเป็นสมมุติฐานของเราเนาะหวังว่าหวังว่าจะแบบหนึ่งคืออาจจะมีโอกาสคุณหมออาจจะได้ไปค้นเพิ่มเติมมาเจอหรือว่าท่านใดที่มีความรู้ทางด้านนี้หรือ
ก็ต้องรอดู อืม ใช่ใช่มันมาบอกผมหน่อยผมอยากรู้
อยู่ทางสาขาพวกนี้ค่ะเป็นสูตินรีแพทย์หรืออะไรพวกนี้หรือทำงานวิจัยพวกนี้ค่ะก็ได้มาต่อยอดเนาะเพื่อให้เราสามารถจะแบบอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ก็เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นค่ะในเชิงที่เป็นวิทยาศาสตร์
ใช่
ค่ะ
ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะหัวข้อง่ายๆเนาะแต่วันนี้ก็คือรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุยกับคุณหมอก็จะได้เติมเต็มตัวเองค่ะได้มีความเข้าใจ ในเรื่องของสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็น แล้วก็รวมถึงเรื่องของมิติของการที่แบบเติบโตด้านในอะค่ะค่ะเห็นความเชื่อมโยงตัวนี้เสมอเลยค่ะกับคุณทุกครั้งที่คุณหมอมาเล่าให้ฟัง
เสริมนิดนึงนะพี่เบนนะที่ผมพูดมาตลอดก็จะเห็นว่า ผมพูดถึง PFC บ่อยมากเนาะอาจจะพูดถึงส่วนอื่นๆก็ตามแต่ว่าผมก็จะมาลงที่ PFC บ่อยๆก็เลยคือ สมองที่มันเป็น mindfulness อะครับ แล้วก็น่าจะเคยพูดกับพี่เบนช่วงแรกๆที่ ผมก็จะพูดว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยนะเขาสนใจแล้วมี research ซึ่งถ้าไปเปิดใน YouTube หรือไปเปิดใน Google นะครับพอค้นคำว่า mindfulness brain นะครับโหจะมีให้อ่าน ไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับเยอะแยะมากมายฝรั่งก็สนใจนะครับ ในมุมของผมคิดว่าทำไมฝรั่งเขาถึงสนใจเพราะว่า เขา สังคมเขาอะครับมันก็อยู่บีบคั้น แล้วก็คนใช้ความคิดเยอะครับคนทุกข์เพราะความคิดเยอะแล้วทำยังไงถึงจะหลุดออกจากความคิดได้ แล้วเขาก็ไปเจอว่าเอ้ยไอการภาวนา meditation mindfulness practice นี่มันช่วยลดทุกข์ของเขาได้เยอะมาก เขาก็เลยเริ่มเอาพวกนี้ไป implement เอาไปใช้งานในชีวิตเขาเยอะมาก
ค่ะ
เขาได้ประโยชน์ไงเขาเห็นประโยชน์จากการแก้ไขสิ่งที่เขาเจอแล้วมันเป็นความทุกข์
ค่ะเนาะ
เจอทุกข์ก็ดีนะทำให้ดิ้นรนแล้วก็จะไปหาทาง ที่จะหลุดออกมาจากทุกข์ครับถ้าไม่เจอทุกข์ก็คงลำบาก
ค่ะ ค่ะน้องก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้เราก็เลยแบบด้วยความที่โดยพื้นฐานของเราชาวพุทธเราก็ถูกแบบเหมือนเติบโตมากับสิ่งนี้เนาะบางครั้งก็คือพ่อแม่ก็รู้สึกแต่ว่าเออทำอย่างนี้แล้วมันดีก็เลยบอกให้ลูกทำแล้วก็บอกไม่ได้มีเหตุผลที่อธิบายเนาะแต่ว่าเวลาฝรั่งที่เขาได้มาศึกษาเขามีประสบการณ์เขาก็ไปวิเคราะห์เจาะลึกก็คือไปวิเคราะห์วิจัยเนาะหาสำรวจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้เนาะ มันก็เลยเหมือนกันเราก็เลยต้องกลับไปรับเอาแบบความรู้ที่อธิบายเป็นวิทยาศาสตร์จากทางตะวันตกทั้งที่จริงๆแล้วภูมิปัญญาเหล่านี้บางทีเราอยู่กับสิ่งนี้มาค่ะแต่เรา ก็คือเราเพราะด้วยความที่เราไม่ได้เข้าใจมันแล้วก็มองว่าเอ๊ะพอมันไม่ได้เข้าใจก็เลยอาจจะยังไม่ได้เกิด แรงบันดาลใจในการที่ปฏิบัติสำหรับบางท่านนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็มองว่าการที่ได้เข้าใจในเรื่องพวกนี้ก็อาจจะช่วยให้เรา มีหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านจะนำมาใช้เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้ค่ะ
เป็นพลังกำลังใจแล้วก็ อย่างน้อยเผื่อคนที่เห็น อยากจะได้คำอธิบายหรือว่า อะไรบางอย่างที่มันดูเป็นวิทยาศาสตร์และดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น ถ้าได้เข้าใจที่ผมคงดีใจมากเลยครับเพราะมันก็จะได้ช่วยให้ คนกลุ่มหนึ่งนะ ซึ่ง ชอบที่จะเห็นอะไรบางอย่างก่อนเห็นต้นทางต้นน้ำอ๋อมันมีเหตุผลอย่างนี้นะเดี๋ยวลองไปทำดูบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยผม ถ้าผมทำตรงนั้นได้ผมดีใจมากอะไรเงี้ยครับ มันก็อย่าง empathy อย่างเงี้ย empathy กับ sympathy อย่างเงี้ยครับก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้ง การฝึกการรับรู้อารมณ์คนอื่นทั้งคนที่ ใช้ชีวิตประจำวันหรือคนที่ต้องการจะฝึก ธรรมะหรือว่าโค้ชที่จะเอาไปใช้ด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็คือฝึกเรื่องสมองเราเนาะฝึก mindfulness เราเองอะครับถ้าเรามี mindfulness อยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องห่วงแล้วครับไอ้ sympathy มันจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับว่ามันก็มีผมก็มีนะเป็นบางช่วงมันช่วงที่เราสติเราไม่แน่นหรือว่าเราไหลไปกับความคิดไหลไปกับอารมณ์
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปตำหนิตัวเองมันเรื่องปกติเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่มีทางนะที่มันจะ 100% แต่ขอให้เรารู้ตัวบ่อยๆถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวบ่อยๆครับ
อืม
PFC มันทำงานไอ้วงจรนี่มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆครับมันจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำซ้ำๆบ่อยๆ มันก็จะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะมันก็เหมือนร่องน้ำอะครับ
อืม
เราฝึกบ่อยๆมันก็จะเป็นร่องน้ำใหญ่ของเราไปเรื่อยๆครับ โอกาสที่มันจะไหลไปทางนั้นมันจะแข็งแรง ก็จะมีมากขึ้นพอเราเห็นอารมณ์คนปุ๊บแทนที่เราจะไป sympathy เราก็จะไป empathy ได้ง่ายกว่าปกติ
ค่ะ
เราก็จะรู้ตัวเองเลยครับเราฝึกไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะเห็นเองว่าเฮ้ย ฟังแล้วเราไม่ค่อยไม่ได้ไปจมกับอารมณ์เขาเท่าไหร่แล้วนะ ฟังแล้วเราก็รู้นะว่าเขาเป็นยังไงรู้สึกชัดตัวเจนด้วยรู้สึกชัดมากๆ แต่ไม่ได้จม
อืมค่ะ เชิญชวน
แล้วเราก็จะแยกตัวออกมาเป็นแค่คนรับรู้อารมณ์ แล้วมันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของ EQ ด้วยครับเพราะว่าไอ้ตัว Empathy เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ EQ ใช่ไหมพี่เบนเนาะที่เรียนกันของโค้ชนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะเชิญชวนค่ะว่าแต่ละท่านที่ฟังอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะเพราะว่ามองว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะมันต้องเกิดการลงมือทำเนาะค่ะท่านต้องปฏิบัติด้วยตนเองแล้วก็ อาจจะแบบ จะได้รับประสบการณ์ตรงเนาะเพราะฉะนั้นณตอนนี้คือก็หวังว่าการพูดคุยของเราอะค่ะ หากจะแบบมีประโยชน์ในเรื่องของช่วยให้ท่านเห็นแล้วเห็นภาพหรือเข้าใจแล้วก็คือได้รู้สึกว่าอยากจะลองพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะก็เชิญชวนนะคะค่ะ
ลองครับฝึกกัน
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะค่ะหาครูบาอาจารย์ค่ะที่ท่านถูกจริตเนาะค่ะที่จะแบบรู้สึกว่าเราฟังแล้วเราเออ
หาครูบาอาจารย์นะ หาครูบาอาจารย์แล้วก็ฝึก หาครูบาอาจารย์ครับ
มันฝึกแล้วเรารู้สึกเราไปได้เราไปต่อได้เนาะเราชอบค่ะ มันต้องเริ่มจากตรงนี้ค่ะค่ะ
ครับ เล่นกีฬาต้องมีโค้ชเลยครับฝึกก็ต้องหาโค้ชต้องทำ
อืม
เหมือนอาจารย์วรพัฒน์พูดนะครับก็ต้องหาครูบาอาจารย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝึกเถอะ
ได้ค่ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ ยินดีครับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
รอบหน้าจะเป็นอะไรลองติดตามดูนะเราจะมีรายการใหม่ที่แบบมานำเสนอนะคะน่าสนใจเหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะผู้ชม
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ